ครับเมื่อนักศึกษากดปุ่ม เอฟ ห้า นะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าจอ ในการแข่งนะครับ เมื่อกดปุ่มใดๆ อย่างเช่นกดปุ่ม Space Bar แล้วจะเห็นว่าทางมุมซ้ายล่างนะครับ จะเริ่มมีการจับเวลานะครับ ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าพิมพ์ผิดนะครับ ก็จะไม่สามารถลบได้นะครับ แต่ว่าอาจจะขึ้นเครื่องหมายผิดให้เห็นนะครับ โดยที่เมื่อพิมพ์จบบรรทัดแล้วนะครับ ให้ ใช้เครื่องหมายใช้ปุ่ม Space Bar หรือปุ่ม Enter นะครับ ก็จะขึ้นบรรทัดใหม่ แล้วก็จะเห็นจำนวน นะครับจำนวนดีดที่ผิดอยู่ท้ายบรรทัด เช่นบรรทัดแรกนี่พิมพ์ผิดเป็นหนึ่งดีด ก็จะเห็นเลขหนึ่งนะครับ เมื่อขึ้นบรรทัดใหม่ก็สามารถที่พิมพ์ต่อไปได้เลยนะครับ เหมือนกับการพิมพ์ดีดทั่วไปนะครับ นะครับ แล้วก็พิมพ์ไป นะครับ สมมติผิดสองดีดนะครับ ก็จะเห็นที่ท้ายบรรทัดว่าขึ้นสองนะครับ เมื่อหมดเวลานะครับ โปรแกรมก็จะแสดงผลการสอบให้เห็นนะครับ